นอกจากโรคประหลวดแล้วนะคะ เวลาเราเลี้ยงในบ้านต้องกังวลโรคอะไรอีก อย่างแรกที่หมอเคยพูดไปเนาะคือเรื่องของอุณหภูมิและความชื้นค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าในประเทศไทยเอาน้องไก่มาเลี้ยงในบ้านเองนะคะ ความชื้นก็ยังคงสูงนะในช่วงของฤดูฝน ในส่วนนี้เนี่ยจะทำให้น้องเกิดโรคหวัดค่ะ ถ้าเกิดมีความชื้นสูงเกินไปเนาะ แล้วโรคหวัดนี่แหละก็จะนำพามาสู่ทุกโรคเลย เพราะจะทำให้ภูมิคุ้มกันของน้องต่ำลง ก็จะมีโอกาสในการติดเชื้ออื่นๆได้ง่าย ในกรณีที่คุณพ่อคุณแม่พาน้องไปอาบน้ำเนาะ แล้วไดไม่ดีก็อาจจะทำให้น้องเป็นหวัดได้ ดังนั้นค่ะ ถ้าเกิดเราไม่สะดวกที่จะไดก็สามารถใช้เป็นพวกสเปรย์อาบน้ำแห้งได้ ซึ่งสเปรย์อาบน้ำแห้งหมอก็จะนำเสนอตัวนี้เลย ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นสเปรย์อาบน้ำแห้งสำหรับน้องไก่ silky โดยตรง เป็นสูตรแบบ ทรี in วัน เลยนะคะทุกคน เขาบอกว่าใช้แล้วกลิ่นจะหอมนะ แล้วสามารถป้องกันพวกเชื้อโรคแบคทีเรียเชื้อราได้อีกด้วย และที่สำคัญสามารถป้องกันพวกปรสิตเหาหมัดเห็บไรได้ แล้วก็ยังบำรุงขนน้องมีวิตามินอีอีกด้วยค่ะ บางทีคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะเลี้ยงน้องในบ้านก็จริงนะคะ แต่ถามว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีน้องติดนิวคาสเซิลได้ บางทีเราไปทำบุญที่วัด แล้วก็มีนกพิราบมาตีปีกข้างๆเรา หรือแบบเราไปให้อาหารนกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราลืมล้างมือหรือว่าอาจจะมีเศษสะเก็ดต่างๆที่ติดมากับเสื้อผ้าของคุณพ่อคุณแม่กลับมาเล่นกับน้องที่บ้าน ก็ทำให้น้องติดโรคได้นั่นเอง โรคที่ควรระวังนะคะ ก็จะมีประมาณนี้